สัมณสัญญาติโสภิกเเวสมณสัญญาภาวิตาพภุริกตาดูก่อนพิสุทั้งหลายสมณสัญญาสามประการอันบรรพชิตบำเพ็ญกระทำให้มากแล้วสาตตาบธรรมเมปริปุเรนติ ยอมบำเพ็ญธรรมะเจ็ดประการให้บริบูรณ์ได้กตาตมาติโซ่สามประการชไหนบ้างเววันนิยมหิอัจุป,ปะคโตบัดนี้เรามีเพศต่างจากข้าหรือหัดแล้วอาการกิริยาใดๆของสมณนะเราต้องทำอาการกิริยานั้นๆ ปาราปฏิพัทธาเมชีวิกาความเรียงชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่นเราควรทำตัวให้เขาเรียงง่ายอันโยเมอากาโปการานิโยอาการกายวาจาอย่างอื่นอันเราพึงทำยังมีอยู่อีกมิใช่เพียงเท่านี้ อิมาโคโพิกเวติโซสัมนาสัญญาภาวิตาพาหุริกตาดูก่อนพิสุทั้งหลายสัมนาสัญญาสามประการเหล่านี้แลอันบรรพชิตบำเพ็ญกระทําให้มากแล้วสัตตาธรรมเมปริปุเรนติยอมบำเพ็ญธรรมาจ็ดประการให้บริบูรณ์ได้กาตเมสัตตา เจตประการชนัยบ้างนิจจังสัตตการิโหติสัตตวุติสิเรสุเป็นผู้มีปกติกระทําประพฤติติดต่อในสินทั้งหลายเป็นนิจอาณาพิจารุโหติเป็นผู้ไม่เพ่งเร่งเป็นปกติอพยปชโชโหติเป็นผู้ไม่เบียดเบียนใคร อานาติมานิโหติเป็นผู้ไม่ดูหมิ่นผู้อื่นสิกฆากาโมโหติเป็นผู้ใครต่อการศึกษาอิจัดทันติสะโหติชีวิตตาปริคาเรสุเป็นผู้มีความพิจารณาให้เห็นประโยชน์ในบริขารเครื่องเรืยองชีวิต อาราธาวิริโยวิหาราติยอมเป็นผู้มีความเพียรปารบอยู่เอยมาโคพิกเวติโสสัมมนาสัญญาภาวิตาพาหุริกตาดูก่อนพิสูทั้งหลายสัมมนาสัญญาสามประการเหล่านี้แลอันบรรพชิตบำเพ็ญกระทำให้มากแล้ว อิเมสัตาธรรมเมปริปุเรนตีตียอมบำเพ็ญธรรมะเจ็ดประการเหล่านี้ให้บริบูรณ์ได้ชานี้แล